อะไรอะกะโหลกลิง
Master Willem, I've come to bid you farewell.
อาจารย์ วิลเลียม ผมมาบอกลาท่าน
Oh, I know, I know.
อ๋อฉันรู้ฉัน รู้
You think now to betray me.
คิดว่าตอนนี้จะหักหลังฉันแล้วสินะ
No, but you will never listen.
ไม่ แต่ว่าอาจารย์ไม่เคยฟังผมเลย
I tell you I will not forget our adage.
ผมจะบอกอาจารย์ว่าผมจะไม่ลืมเรื่องราวของเรา
We are born of the blood,
เราเกิดมาด้วยเลือด
made men by the blood,
กลายเป็นมนุษย์ด้วยเลือด
undone by the blood.
แล้วก็จะสูญสิ้นไปเพราะเลือด
Our eyes are yet to open.
ดวงตาของเรายังไม่เบิก โดนเบิกเบิกยังไม่เบิกเนตร
Fear the old blood.
จงกลัวในเลือดสายเลือดอันเก่า
I must take my leave.
ผมต้องไปล่ะ
By the gods, fear it, Lawrence.
พูดตรงๆนะกลัวมันเถอะรอเรนซ์ นี่หัวรอเรนซ์เหรอ ไม่ไอ้นุ่นมันรูดวิก กว่าฉันจะผ่าน ยาผมหมดแล้ว เหนื่อยโคตรๆเอมิเลีย ไม่เคยจำได้เลยว่ามันเล่นยากขนาดนี้ แล้วก็ไม่เคยจำได้เลยว่ามันจะตายง่ายขนาดนี้ กูเห็นมึงมานานขอสักหน่อยเถอะ อุ๊ย อย่าอย่ารังแกแทงหลังมันเสร็จ <coughs> กดปุ่มไหนไม่ได้เลยโดนมันแทงยับเลย เฮ้อ ผมควรจะหาเลือดเพิ่มนะ แต่ว่าก็นะแต่ว่าแต่ว่า เดี๋ยวเราก็หาได้ฮะกลางทาง คราวนี้คำถามคือเราจะไปซ้ายหรือเราจะไปขวา เออ มันต้องมายืนอยู่ข้างบนอย่างนี้สิมันถึงจะถูกกาลเทศะ ไม่ได้ไปอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนั้น อุ๊ยโดนอีกแล้ว ขอเลือดคืนหน่อยครับ แม่งมันให้ Quicksilver อย่างเดียวเลยฮะ ซ้ายหรือขวา ซ้ายไปไหนเอ่ย ซ้ายน่าจะเป็นทางไปต่อฮะเจอไอตัวไฟฟ้า Frenzy แม่ง Frenzy มันต้องอัพ stat อะไรวะหรือมันต้องมี item อะไรวะมันถึงจะได้ รับ resistance ของ Frenzy มา ลด damage ที่เราได้รับ อ๋อยังไม่ถึงบอสที่ผมเห็นเป็นประตูหมอกตอนนั้นก็คือไอเอมิเลียมันปิดอยู่ไม่ให้เราไป ตรงนี้ก็ลงไปที่ยานำเก่าละมั้งแล้วก็ไปหาอาจารย์วิลเลียม หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้จริงๆว่ะ หรือว่าตรงนี้เป็นตรงแม่มด ถ้าตรงแม่มดเราจะได้เจมดีอะถ้าผมจำไม่ผิดอะ เอ่อเอ่อเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร น่ากลัว น่ากลัวจังวะ Quicksilver ค่อยว่ากันฮะ ผมหลบก่อน อุ้ยมันยังยิงโดน มันยิงกูโดนได้ไง The fuck ไอ้ชิ้นนี้น่ากลัวตรงนี้ น่าจะแม่มดมั้งครับตรงนี้ ถ้าแม่มดคือ optional ผมกลัวไอ้เนี่ย ผมกลัวทุกตัวอ่ะว่ากันง่ายๆ
No.
ตีข้างหลังทะลุ ไอเนี่ยน่ากลัวจัง damage ไม่คุ้มฮะ อุ้ย เอาคืนเราวะ กระสุนผมอย่างเยอะแต่เลือดผมอย่างน้อย พันสี่ ใช้ได้นะ เอ้า เกิดกันบ่อยนี่เรา ขอเคาน์เตอร์มันดีกว่าขอ riposte มันดีกว่า ล่อมาฮะ ฝูงนั้นน่ากลัว มีกี่ตัวเอ่ย ปืนทั้งนั้น โอ้โหกู ใครมันยิงผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนยิงจากข้างหลัง เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมันอะไรวะเนี่ย วันเต็ด หลบกระสุน อุ้ย ฮิว หลบ ชิ้นมันแก๊งแม่นปืน Bone Marrow Ash Bone Marrow Ash นี่ไฟฟ้าหรือเปล่า โอ้แม่ง มันจะมีทางลัดอยู่ข้างบนด้วยอ่ะถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ ถ้าผ่านไปได้อะนะ ผมเกลียดการโดนยิงระยะประชิด รอให้กูได้ที่มัน ได้เลือดฟรีคืนก่อนเถอะ จะล่อแม่งให้ไอ้พวกบ้านี่ รู้สึกมันเป็นกับดักไงไม่รู้อะถ้ามันหันหลังให้เราอย่างนี้ ผมยังได้ยินเสียงอยู่ฮะ อะ อันแน่เห็นหมวกนะจ๊ะ เห็นหมวกนะจ๊ะ มอลโทฟหมดแล้วอะ เราควรจะกลับไปอัพเวลนะถ้าผมพูดแบบ ตามความเป็นจริงเลยอะ เอ๊ะ เมื่อกี้ไปยืนอยู่ตรงไหนวะครับ ผมรู้แค่ว่าผมเห็นกิ่งไม้ เราอ้อมมาทางนี้ก่อนแล้วกัน The fuck มันหายไปไหนวะ ข้างบนนี่ก็น่ากลัว เฮ้ย เป็นไปได้อย่างไร ตัวนั้นเหรอ จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าผมไปตีตัวนั้นแล้วโดนยิงข้างหลังนะ เอ๊ะ แถวนี้แม่งเถื่อนจริง มีอีกไหมวะ น่ากลัวมากเลยอะปืน ถ้าหลายๆตัวอย่างเงี้ย อะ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 อุ้ย เดี๋ยว มึงอย่า lock on มึงอย่า lock on ให้ให้มึง lock on ว้าทำไมมันถึง lock on ได้ยังไง What the fuck งงใจมากเลยครับ แม่งยังไม่เห็นตัวศัตรูเลยอยู่ๆอะไรวะนั่นน่ะ lock on ได้เองเฉย เอานี่ไป เอานี่ไป Curse Tempered Gemstone คืออะไรวะ ตอนนี้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากขอ Lentil อ่ะแน่เจอแล้ว แฮมริกแฮมริกนี้น่าจะแม่มดจริงๆอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยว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 อ๋อตะเกียงธรรมดา เรากลับไปอัพเวลไปอะไรก่อนดีกว่าฮะ เลือดก็ไม่ค่อยจะมี ฮะ ดวงตาของ hunter ที่กระหายเลือด กำลังเรียกให้ hunter คนอื่นๆ ไป What เรียก hunter อื่นๆไปที่ Hunter Nightmare สัตว์ที่ ร่างกายอัปลักษณ์ deform นั่นมันเหมือนกับเปลี่ยนผิดรูปร่าง เอ่อ wrist wrist ที่มันแปลว่าไอ้นั่นใช่ไหมตีอ่ะ อยู่ข้างนอก Oedon Chapel
The Healing Church
The Healing Church กับ
and the Blood Ministers who belong to it
การดูแลการรักษาด้วยเลือด
were once guardians of the hunters
เคยเป็นผู้ปกครอง
in the times of the hunter Ludwig.
hunter เคย เมื่อครั้งในอดีตการ hunter ลุดวิก
They work and forge weapons
พวกนั้น ทำงาน สร้างอาวุธ
in their unique workshop.
ในเวิร์กช็อปพิเศษส่วนตัวของเขา
Today, most ministers don't
ส่วนวันนี้ คนเหล่านั้น
call the hunters.
เรียกว่า hunter ก็ไม่ได้แล้ว
Have much to offer you.
แต่ว่าก็ยังมีของที่เจ้าสามารถไปพึ่งพาพวกนั้นได้
And so, heed the message of your forebears.
เพราะฉะนั้น จงรับฟังถ้อยคำ
Ascend
ไปที่
Oedon
Oedon Chapel Repair ก่อนเลยครับ damage นี่หนักใช้ได้ รู้เลยว่าสู้กับใครมา บัตร gemstone ผมขอล่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เพิ่ม damage ไปที่โอเดนชัปเปิลเหรอ ไปทำไมอ่ะ เฮ้ย อ้าวเราไม่เอาฮะ เปลือง ฟาร์มเองได้ ไอของอัปเกรดพวกนั้น มันไม่ใช่ของอัปเกรดขั้นสุดท้าย ไม่มีอาวุธใหม่เนาะ งั้นเราอัพเวลดีกว่า
Welcome. What?
เอ่อ
Very well.
ถ้าถามว่าผมอยากได้อะไรที่สุด ตอนนี้ผมอยากได้เลือด ผสมกับ ผสมกับ stamina
Farewell, good hunter.
อ่ะ ตอนนี้แคมบริก ใช่ เดี๋ยวเราไปที่โอเดนแชปเปิลก่อน อยู่ตรงไหนอะ ตรง Cathedral Ward หรอมั้ง ตรงนั้นเหรอมั้งที่เรียกว่า Chapel Ascent แปลว่าขึ้น แต่บางทีมันก็กำกวมเหมือนกัน มันก็แปลว่าไปได้เหมือนกัน ถ้ามันจะใช้กำกวมกำกวมหน่อย
Ah,
อ่ะ Hunter มีชีวิตอยู่เหรอ
this is a safe place.
ที่นี่ปลอดภัย บลาบลาบลาบ ลา
Next, if you because there's nothing.
เจ้เป็นไรอ่ะ
How did we ever get into this mess?
เรามาพัวพันกับเรื่องพวกนี้ได้ยังไง อ๋อ หรือว่า โอเค ยังไม่ถึงเวลาฮะ แต่เวลผมน่าจะถึงแล้วล่ะมั้ง ไม่ใช่เวลสิ เดี๋ยว ทำไมศัตรูไม่เกิดวะตรงนี้ ไอเนี้ย insight พอแล้วล่ะมั้ง ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ พอไหมเอ่ย พอ
Curse the fiends, their children too.
ขอสาปไอ้พวกสัตว์ประหลาดนั่น แล้วก็พวกลูกหลานของมัน
And their children forever true.
แล้วก็ลูกหลานลูกเหลนลูกโหลนของพวกมันตลอดกาล ถ้ามันบอกว่า their children ทีเดียวผมก็โอเคแล้ว มันก็แปลว่าลูกหลานได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมี children ของ children อีก ฝันร้ายของ Hunter นี่ไง ดี แอล ซี ฝันร้ายของจริง จุดตะเกียงก่อนฮะ ที่นี่เราต้องสู้กับลูดวิก ผมไหวเหรอวะ ถามจริง ไม่น่าไหวอะตอนนี้ เราค่อยกลับมาก่อนจบจบก่อนจะจบเกมเรานั้นดีกว่า <coughs> ผมว่า Offense of Course ก็โหดอะโหดที่สุดแล้ว บรรดา soulborne อะผมรู้สึกว่า Offense of Course เป็นบอสที่โหดที่สุดแล้วเฮ้ยเลือดกูไม่มีอืม น่าจะแม่มดจริงๆฮะได้ยินเสียงหัวเราะอยู่เดี๋ยวเราก็ต้องสู้กับ Witch of Hemwick ใช่ไหม มันคือ Witch of Hemwick ใช่หรือเปล่าทำไมเจ้คอโก่งอย่างนั้นวะ Bloodshot Eye ตาแดงก่ำอีกแล้วอยากจะบอกผมเซียนการเคาน์เตอร์ เมื่อก่อนนะนะตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ไปไหนเอ่ยโอ้มีคนอยู่ด้วยฮะที่นี่เขาต้อนรับคนนอกดีเนาะ Madman Knowledge นี่คือ ลงล่างเอ่อเสียงมาจากไหนวะเป็นทางลัด ลงข้างล่างเลยเหรอทำไมจำไม่ได้วะ ผมจำไอ้ที่มันมีกับดักได้อะ อ๋อเสียงพวกพี่นี่เอง ไม่เอาหมา โอ้ย อะไรก็ได้ไม่เอาหมา เลือดผมไม่โอ้ยขอเลือดกูเถอะ ให้เลือดกูเถอะ กระสุนเราเยอะเราไม่กลัว แม่สงสัยเขากลัวว่าเราจะหนาว อุตส่าห์ผิงไฟให้เลย ไม่เป็นไรฮะ ขอให้ตาย หิวสักหน่อยเถอะ ไม่ไหวอ่ะถ้างั้น เลือดน้อยก็จริงแต่ว่าสักหน่อยนะ โอเคได้คืนมาหนึ่ง เอ่อ ผมรู้สึกว่าผมจำพี่ได้ว่ะ อุ๊ย ไม่เคาน์เตอร์แม่งแล้วฮะเรามันสายเต็ง อุ๊ยได้เลือดสองดีใจจัง ตรงนี้ไม่ใช่ทางลัดเหรอ เฮ้ย ฉันละนายเจ้ ผมได้ยินเสียงร้อง ไอ้พวกบ้านั่นมาอีกแล้ว ไอ้ตัวซัมมอนตัวนี้เป็นประตูเปิดตรงนั้นน่าจะเป็นแม่มด ผมรู้สึกว่าแอเรียนี่แหละเข้าไปแล้วก็เจอแม่มดเลย ไม่น่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยฮะ ไม่มีจุดพักผ่อนให้ฉันหน่อยเหรอ ทำเป็นเนียนไปเรียนมาใหม่ ซ้าย ขวา ลง โอเค โล่งจริง อ๋ออ่ะไม่ใช่ นึกว่าตรงนั้นเป็นลิฟต์ที่เป็น shortcut มานี่มา What the fuck ทำไมเคาน์เตอร์ไม่ได้ ยากเหมือนกันนะฮะ การเคาน์เตอร์ ได้ gemstone อีกแล้ว อุ้ย ตกใจหมด เอ่อ ทำไมลงล่างเอ่ย อ๋อ โอเค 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 ใช่จริงๆ แต่ผมนึกว่าลงบ่อ <laughs> ไม่ใช่เฉย สรุปไม่มีลงบ่อ ก็ว่ามันแปลกๆจำไม่เห็นได้ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เลือดผมน้อยอ่ะ กลัวจริงๆอ่ะเรื่องนี้ อุ้ย มีผัก ผมยังจำได้อยู่ไอตัวที่มันผลักให้ตก เอ๊ะหรือว่านั่น Dark Soul วะ เอ๊ะ ขอเลือดหน่อยครับ ขอบคุณมาก เราจะยังไม่ใช้ โอ้โห เต็มหน้ากูเลย กำลังจะบอกว่าเราจะยังไม่ใช้เลือด เพราะว่า เพราะว่าผมตายแน่เลยว่ะ เพราะผมจะต้อง save เลือดไว้ด้วย เราจะไปกันอย่างระมัดระวังฮะ อุ้ย อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง อุ้ย เจ้เนียนว่ะ ใช้เถอะ ขอร้อง